ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครั้งกับเกม Tom and Jerry Chase กันอีกรอบนึงนะครับในคลิปนี้นะตอนที่ 4นะ เข้าสุดท้ายนะ จะมาเล่นเป็นหนูเหมือนเดิมนะแต่ว่าจะซื้อตัวละครแล้วนะเพราะว่าแบบรู้สึกรำคาญตัวละครเก่า อะไร ปิดไม่ได้ โอเคตัวละครไปแล้วกัน คำถามคือผมจะแปลงหรือจะซื้อตัวไหนดี หน้ากากมันก็ซื้อได้ เอา ดูกัน คาร์บอยเราซื้อได้แต่เรายังไม่อยากซื้อ ไม่เอา กับบีไม่เอานักสืบเหรอ แล้วนักสืบมันก็ถูกอันเนี้ย ไม่รู้ไม่อยากได้ skill เนี่ย อยากได้อันนี้ โอเค แบบ 15% จะสามารถ ต่อกรกับพวกนี้ได้หรือเปล่า มาดูกัน ว่าแบบ กินไหนที่มันมีต่อได้บ้าง ไม่มีเลย คำถามคือผมจะซื้อตัวละครอะไรดีซื้อนักสืบดีไหม ซื้อเถอะนักสืบอะ เงินก็จะเหลือ400จะเอาอันไหนดี นี่แพงไป เอาอันนี้ ก็แล้วกันนะผมซื้อแม่ง เรียบร้อยแล้ว ไม่นะเงินที่สะสมประมาณ50 ล้านปี กว่าจะได้นะเงินในเกมนี้หายากมาก ไม่มันไม่ใช่เงินมันคือเหรียญทองเกมนี้แต่เหรียญเงิน ได้แล้วเหรียญทอง100โอ้โหมีหมดเลย เลือดออกลบเลย เราจะมาเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกันนะว่านักสืบเจอรี่มันเล่นยังไง เล่นหนูเนี่ยแหละมึงจะถามทำไม โอเคมาแล้ว skin ใหม่ โอเค จะลองเล่นไปดูนะว่า มันได้หรือเปล่า วันนี้ไม่ค่อย stream ทำไม ปวดหัวกับไก่กับฟาร์มก็แย่อยู่แล้วแล้วมาทำ YouTube โอ๊ย ช่างมันนะ ก็มาเล่นไปนะ ฮะ ต้องจับคู่ใหม่ โอเคได้แล้ว เลือกให้มันดีๆหน่อย โอเคจะลองเล่นดู เมื่อย เพราะว่าตอนนี้มันจะล็อกตัวละครกันไวๆแล้วกันนะ โอเคสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยขอบคุณนะ แบตเตอรี่ 14% แบตเตอรี่มือถือที่ใช้ดูคอมเมนต์ก็ 3% แบตเตอรี่ที่ใช้เปลี่ยนหน้าปกก็ 25% อะไรวะ งงมากเลย คืออะไรของมึงเนี่ย ไอ้พวกโทรศัพท์งี่เง่าทั้งหลายเนี่ย โหลดมาก่อนเลยฮะ ทอมเนี่ยนะมันเด่นอะไรตรงไหนวะ โอเคมาเล่นแล้ว
Welcome to Tom and Jerry Place.
เล่นให้มันดีๆสมกับที่ได้มา
The cat is on site.
เอ้ย มันไปแล้วมันไม่รู้ว่าเราอยู่ห้องนี้นะมันโง่ และแน่นอนนะห้องนี้ไม่มี EXP นะ เอ้ยอาจจะมีอยู่นะ อ๋อแหละ มันอยู่ข้างบนนี้ <laughs> มันนึกว่าอยู่ข้างล่างไงพวกนี้ อุ้ย ไปแล้วหนีแล้ว ทอมมันมาพอดีเลย
Move out and grab the cheese.
เป็นไงล่ะ โดนไอ้ทอมนั่นตบไป ต้องรับแขกดีกว่า ห้องรับแขกมีแจกันด้วยเรียบร้อยนะเอาไว้ซวบแมวนะ สำนัก สักครู่หนึ่งนะ
Retreat. A wedge has been pushed through.
บริการหลอกลวง โอเค นะ เอาอีกแล้วเกิดอาการส้นตีนอีกแล้วนะเช่นแหลกนะ มึงอยู่ตรงไหน นี่มาจะเอาเจกัน พักเร็ว มาใช่ไหม
Wedge push through.
อุ้ย เอ้ยโดน นี่ ไง หนีเลยนี่สกินนี้ ส่งมาเพื่อหนี ไม่ได้มันแหลกเกินไปอ่ะ อยู่ให้เกมมันคลายๆก่อน โอเคเกมหายแหลกแล้ว จะแหลกนิดนึงนะต้องอยู่ค้างๆไว้
A wedge of cheese has been pushed through.
มันคือกับดักนะ มันกับดักไว้ล่อแมวแถวนี้ ไปดีกว่า เฮ้ย มันขึ้นมามึงโดน ขึ้นมามึงโดนนั่นไงบอกอยู่แล้ว รอมันเข้าห้องอเนกประสงค์ แล้วปิดประตู <laughs> อย่าง ปิดประตู โอเคปิดประตู นี่ไว้สักหน่อย เราจะล่อทอมไว้นะ ให้มันอยู่แค่ในบริเวณที่เรากำหนด ห้องอเนกประสงค์ เกมมันแหลกเลยอะ เกมมันแหลก โอเคข้ามไปก่อน เฮ้ย เป็นไร อย่านะอย่าต้องอันนี้ กล่องไดนาไมต์ เฮ้ยแล้วมึงมาแหลกอะไรตอนนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องพยายามขึ้นไปนะ แต่ว่าเราจุดระเบิดไดนาไมต์เราจะไม่มีทางโดนไดนาไมต์ที่ตัวเองจุด เฮ้ย3 2 1ขึ้นมาทัน รอ เริ่มแล้วเริ่มลื่นขึ้นมาแล้ว โอเค บทวันตุ้ม เกมนี้ก็ดีนี่ ไม่ได้ไม่เลวนะ พยายามกระโดดขึ้นไปนะอย่าให้แหลกนะห้องใต้ดินนี้คือห้องความแหลก มันจะแหลกได้ตลอด เริ่มทำลายกันแล้วเร็วๆไป ประตูแตกแล้วซะด้วย เฮ้ย เมื่อไปเล่นมานึกว่ามันจะง่ายนะ
Help me! Help me!
เรียกเพื่อนไม้มาช่วย
Help me!
โอ้โห ตาย ไม่เลย วัด โอเค เล่นกันนี้เหมือนว่าผมจะไม่ได้ตาหนึ่งเพราะว่าตานี้ก็กาก แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันก็ตายตอน ต้น มันไม่ได้ตายตอนต้นแต่มันตายตอนแบบหลังๆเนี่ยก็ยังพอได้ โอ้โห ไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะ เล่นเอาปวดหัวเลยเนี่ยไอเกมเนี้ย คืออยากเล่นนะแต่เล่นมากมันก็ปวดหัว เป็นเกมที่ต้องใช้หัวมาก โอเค รอมันอยู่ เราจะไม่เล่นนะแต่ว่าเราจะมาเล่นแบบนี้กันนะ ผมอยากรู้มันหมดไปยัง น่าจะไม่หมดนี่ไง ซึ่งมันจับคู่ยากมากนะไอเนี่ยกว่าจะมีคนเข้าแต่ละทีมมันนานนะ มาตัวที โอเค เป็นแมวนี่แหละ รอไปนะ40 วิ รอไปเพื่อ โอเค โอเคเนี่ย17 นาทีแล้วให้มันถึง20 นาทีไปเลย นานๆนะ25 นาทีก็ยังได้ โอเค มาแล้ว ด่านนี้จะเป็นด่านวอลเลย์บอลนะที่ทางทอมแอนด์เจอรี่เชสเขาจัดขึ้นมาให้นะ แล้วมึงจะเอาระบบนิ้วมือมาทำไม โอ้นะ ได้ปืนแล้วยิง เอ้ยระวังระวังโอ้ตุ้ม ปิ้ว ปิ้ว หมดนะปืน หยิบของมา ให้ของที่ ให้ของมาโดยกำหนดนะ มึงหยิบไปหยิบระเบิดไป ถอยออกมา เตรียมตัวบึ้ม นี่
Oh, you're pretty good.
มันอยู่ตรงที่ว่ามันแหลกเนี่ยแหละฮะ แหลกสุดยอดเลย รอฮะรอให้เกมมันดีขึ้นก่อน เป็นเกมแย่ มันเป็นเกมที่ดูดีนะแต่ว่า เกมที่ดูดีมากนะแต่ว่า อะไรรู้ไหม เพราะว่า เนี่ยมัน แบบมันแหลกอย่างเงี้ยฮะ ต้องรอค่อนข้างนาน
Oh, you're pretty good. Oh, you're pretty good. Oh, you're pretty good.
แป๊บ มันแหลกเกินไปไหมเนี่ย จะให้กูเล่นไหม เนี่ยเกมมันแหลกเนี่ย ขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตนะ ปิดเกมไปนะเพราะเกมมันแหลกมากนะ แล้วก็ปิดแล้วเปิดเน็ตใหม่ด้วยนะ